อ้าววันนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับหน้าปกเพจ Facebook นะครับ จะเปลี่ยนใน Facebook ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนได้แต่ใน นะครับเพจ Facebook นะครับ ใน Facebook ส่วนตัวนั้นจะเปลี่ยนไม่ได้ครับ ผมยังเปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าเปลี่ยนใน เพจของเราที่เราสร้างขึ้นมานี่เปลี่ยนได้นะครับ หน้าปกเพจนะครับ ก็อันดับแรกก็เข้ามาที่นี่เลยนะครับโคมนะครับ เปิดโคมเลยนะครับนะฮะ เปิดโคมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook นะฮะ ใช้ F ตัวเดียวก็มาแล้วครับผมนะ ก็ติ๊กมาที่ Facebook เลยนะครับ นะฮะ พอมาหน้านี้เราก็จะเข้ามาหน้า Facebook ของเรานะครับ เราก็เห็นจุด สาม จุดไหมฮะ อยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะ จุด สาม จุดนี้ก็ติ๊กเข้าไปที่จุด สาม จุดนี้ แล้วก็มาเว็บไซต์ เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊กมันก็จะเข้ามาในหน้านี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ นะครับมาแก้ไขตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า นะครับ แก้ไขตรงนี้พิมพ์คำว่า นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ ลบออกนะครับ ตัวนี้ เป็น ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ ลบออกนะครับ ตัวนี้นี่ก็ลบออกให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็เริ่มต้นไปนะครับ มันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะฮะ เข้ามาในหน้านี้แล้วก็หาดูเพจของเรานะครับ เพจของเราผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ไหน ดูเพิ่มเติมนะครับ เพจของเราอยู่ไหน นะครับ มันมีอยู่แล้วผมมีหลายเพจนะครับ เดี๋ยวผมหาดูแป๊บหนึ่ง บี จี เอ็ม Soft Gel อ๋อ นี่ไง ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็มาที่เพจของผมตัวนี้ปื๊ด มาแล้วครับ รอสักครู่นะครับ ตัวนี้มันอาจจะใช้เวลาโหลดหน่อย เข้ามาในเพจของเราปุ๊บ เนี่ยฮะ อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ เนี่ยนะฮะเปลี่ยนหน้าปกแล้ว อยากแบบแต่ก่อนเป็นแบบนี้นะครับ ผมเปลี่ยนแล้ว แล้วนี้ผมก็จะเปลี่ยน นะดูทั้งหมด นี่นะฮะ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ครับ เนี่ย คุณป้ายืนอยู่อย่างเงี้ย ผมจะเปลี่ยนหน้าปกนะครับ ก็มาที่นี่เลยครับ คลิก นะครับ ไข่ปลาสามจุดนี้เรามาที่แก้ไขโพสต์นะ ติ๊กตรงนี้เลย ปึ๊บ อันนี้ต้องใช้มือขยายนะครับ มันอาจจะเล็กนะฮะ เดี๋ยวผมขยายดูนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มานี่ภาพขนาดย่อ นะฮะเหมือนใน YouTube นะฮะเหมือนเปลี่ยนปก YouTube นะฮะ ติ๊กตรงนี้เลยครับ รูปภาพนี้ หลังจากนั้นก็จะมีให้เราเลือกประมาณ สิบ ภาพนะฮะ ภาพที่สร้างโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราไม่เอา นะครับ เราไม่เลือกภาพเหล่านี้เรากำหนดเองนะครับ ผมก็มาที่นี่ครับ รูปภาพที่กำหนดเอง ติ๊กตรงนี้เลยนะครับปุ๊บนี่ นะฮะ ก็กำหนดได้นะครับ เมื่อกี้ผมเอารูปนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ย้าย เดี๋ยวผมย้ายแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตนะครับ ผมย้ายแป๊บหนึ่งผมทำไว้ในนี้นี่ผมต้องการภาพนี้นะฮะ ผมก็ย้ายมาที่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะย้ายมาที่กล้องก่อนก็แล้วกันนี่นะครับ ย้ายเสร็จเรียบร้อยผมก็เข้าไปใหม่ครับเข้ามานี่นะ Google Chrome ใหม่ นะฮะ บอกก่อนนะครับรูปภาพยังไม่มานะครับ เอาเวลาผมนะกำหนดรูปภาพใหม่มาแล้วครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นภาพนี้นะฮะนี่ นะฮะ นี่เปลี่ยนปกเรียบร้อยแล้วพอปกมันมาแล้วนะครับ ปกมันมาเรากำหนดเองแล้วก็เราก็มานี่นะครับ บันทึกครับ บันทึกนะฮะ บันทึกรอสักครู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ไงฮะปกมาแล้วครับ ปกมาแล้วครับ เราจะออกจากนี้เข้าไปดูใน Facebook เราก็ได้นะเดี๋ยวออกจากนี่นะครับ ออกจากหน้านี้ไปนะครับ ดูนะครับ ดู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 เข้ามาใน Facebook ครับ แล้วก็เข้าไปที่เพจของเรานะครับ เข้าไปที่เพจของเรา นะ บี จี เอ็ม Soft Gel ทู บำรุงสายตาเนี่ยดูนะครับ มันอาจจะเร็วนะฮะเนี่ย นี่คือปกของเรานะฮะ เนี่ยฮะมาแล้วครับ เมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะ
ดูทีวีด้วยใช่ไหม
อืม
เป็น เป็นไงบ้างกิน บี จี เอ็ม Soft Gel
ปกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ
เป็นไงบ้างกิน B
มันต้องใช้เวลาดูแบบ
B
คือว่ามันมาแล้วแหละฮะ ถ้าเราดูแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันมีปกแน่นอน
บี จี เอ็ม Soft Gel
นะครับ อันนี้ confirm เลยถ้าใครทำไม่ได้ก็อ้าว ค่อยๆย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าผมทำยังไงบ้างนะครับ อาจจะเร็วบ้างนะฮะเนี่ยฮะปกมันมีนะฮะ
บี จี เอ็ม Soft Gel
ก็ดีขึ้นนะขึ้นนะ
ปกมันมีนะครับ
เออ
อืม
แต่ว่า
แต่ก็
ก็เปิดวิทยุตลอด
ดูทีวีด้วยใช่ไหม
ในส่วนหนึ่งมันต้อง
อืม
มันจะเร็วอ่ะนึกออกไหมฮะในเพจเห็นไหมฮะปกมันจะปุ๊บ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 ถ้าเราดูแล้วมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วๆอ้าวแ
เป็นไงบ้างกินบี จี เอ็ม Soft Gel
ก็ดี
ค่นี้ครับผมจบแค่นี้นะฮะ
ดีขึ้นนะ
ลองเข้าไปดูใหม่ลองเข้าไปดูใหม่ มันมีนะครับปกของมันปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยฮะปึ๊บเนี่ยฮะมีนะฮะนี่มีปกมีปก
เออ แต่ก่อนเป็นไรนะแต่ก่อนนะตา
แต่ก่อนนี้
อ้าวแค่นี้ครับคลิปนี้
มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นต้อหิน
สวัสดีครับ